เที่ยงครอนเที่ยงครอน
บอกความในใจหน่อยสิคะ
ความในใจก็บอกแล้วว่าน้องๆจะอยู่ในความทรงจำของพี่อยู่ตลอดเวลา รักน้องๆทุกคน
ก็ใส่แล้วเอาไปด้วยแล้วกัน ใครใส่ก็อยู่ได้
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องๆทุกคน
อย่าร้องเลย
ก็ร้อง
ไปได้แต่ร้อง
ไม่ได้ร้องนะนี่ไม่ได้ร้อง
ฟังของพ่อเลย
ไม่ได้เมื่อกี้ถ่ายไม่ใช่ติดนะเพราะว่าเมมเต็ม
สวยนะพี่แดงสวย
จ้าตอนนี้พี่ถอยร้องอยู่
ตาที่คึมเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวก็ไม่ร้องอ่ะน้ำตาคึม
จ้า ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาก็เจอกัน
หัวหน้าก็ต้องขอบคุณพี่แดงสิแบ่งที่ให้นั่งคือวันที่15 กุมภาพันธ์36ที่นั่งกับพี่แดงตลอดจะกินข้าวกินอะไรพี่แดงบอกตลอด คนทำงานคนแรกที่อยู่กันยั่งยืนมาถึงขนาดนี้
อะไรอ่ะ